สวัสดีครับเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับผม ช่อง Nakarin Channel Z นะครับ วันนี้ ก็มีอะไรมานำเสนอ อีกแล้วนะครับ ก็คือว่า วันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาทำการ เปลี่ยนมอเตอร์พัดลมนะครับ เปลี่ยนมอเตอร์พัดลมหม้อน้ำนะครับ ก็เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังก่อนนะครับกับ สาเหตุนะครับที่จะต้องทำการเปลี่ยนมอเตอร์พัดลม นะฮะ ก็คือว่ารถ ขับไปแล้วมีอาการนะครับ มีอาการ อ่าวิ่งทางไกลปกตินะครับ ความร้อนปกตินะครับแต่เวลารถชะลอ หรือ ติดไฟแดงนะครับความร้อนขึ้นนะครับ นี้ผมก็มาตรวจเช็คนะครับตรวจเช็ค ก็ พบสาเหตุว่ามอเตอร์พัดลมนะครับไม่ทำงาน นะฮะ ก็เลยวันนี้เดี๋ยวผมจะมาทำการเปลี่ยนมอเตอร์พัดลม นะครับ อ่าเดี๋ยววิธีการเปลี่ยนยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามา ดูวิธี การ ถอดมอเตอร์พัดลมหม้อน้ำกันเลยนะครับ อ่าลักษณะของมอเตอร์พัดลม นะครับ ก็จะอยู่บริเวณนี้นะฮะตัวนี้นะครับคือตัวที่เสียตัวที่ผมชี้เนี่ย นะครับเสีย นะฮะเราจะทำการถอด นะครับถอดเปลี่ยน แต่เราต้องทำการถอดกรอบพัดลมออกมาก่อนนะครับ ถอดพัดลมนะฮะ ซึ่งมันจะแนบติดกับตัว หม้อน้ำนะครับเราก็ต้องทำการถอดออกมานะครับเพื่อจะเปลี่ยนพัดลมมอเตอร์ตัวนี้ นะครับก่อนอื่น เราก็ท่อตัวนี้นะฮะท่อตัวนี้ เราก็ทำการถอดออก นะครับ โอเค ทีนี้พอเรา ถอด อ่ากิ๊บตัวนี้ออกมาแล้วนะครับเลื่อนออกมาแล้วมันก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ นะครับคอท่อนะครับจะติดกับ อ่าคอหม้อน้ำตรงนี้จะเป็นพลาสติกนะครับเวลาถอด นะครับ ให้ถอดแบบระวังนะครับ ระวังนะครับถอดเราก็เปิดฝาหม้อน้ำออกก่อน นะครับเพื่อไม่ให้เกะกะ นะ เราค่อยๆโยกออกนะครับหมุนออกหมุนออกหมุนออกนะ โอเค โอเค หมุนออกค่อยๆค่อยๆหมุนมันออกนะครับไม่งั้นเดี๋ยวท่อ ข้อ ไอคอท่อหม้อน้ำตัวนี้นะครับพลาสติกตัวนี้มันจะแตกนะครับ ต้องค่อยๆหมุนออกนะ โอเค หลังจากเราถอดท่อ นะครับท่อน้ำ นะครับท่อน้ำตัวบนเนี่ยออกนะครับจาก อ่า จากตัวหม้อน้ำแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็ มาทำการ ถอด โครงพัดลมตัวนี้นะครับ ออกนะครับ ซึ่งมันจะมีกิ๊บล็อกนะครับ เป็นลักษณะเราบีบนะครับ บีบบีบออกนะครับ จะเป็นกิ๊บนะครับ บีบออกนะครับ แล้วก็ค่อยดึงนะครับ มีสองฝั่ง นะครับ ส่วนด้านล่างก็จะเป็นก้ามปูนะครับ เป็น อ่า ตัวล็อกนะครับ คล้ายๆก้ามปูนะครับ ซึ่ง ตัวพัดลมเนี่ย โครงพัดลมเนี่ยมันไป turn แล้วก็เสียบเข้าล็อกไว้ นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาทำการถอด กัน อ่ะหลังจากเรา ปลดกิ๊บล็อกตัวนี้ออกทั้งสองฝั่งแล้วนะครับ มันพัดลมก็จะหลุดออกมาอย่างนี้นะครับ อ่า ทีนี้เราก็ นะครับ มา ปลดซ็อกเก็ตตัวนี้นะครับซ็อกเก็ตพัดลมตรงนี้นะครับเป็นปลั๊ก นะครับปลั๊กมอเตอร์นะครับ ดึงออก พอเราถอดออกมาได้ในลักษณะนี้แล้วนะครับ เราก็ค่อยๆยกเจ้าตัวโครงพัดลมนี้ออกมานะครับ ค่อยๆดึงนะครับ มันจะมีตัวล็อกอยู่สองฝั่ง นะครับ ระวังแตกนะ ค่อยๆดึง นะครับ ค่อยๆยก หลังจากเราถอดออกมาแล้วมันก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ พัดลม นะครับ ก็จะมีโครง นะ เดี๋ยวตั้งไว้ก่อน โอเค แล้วเดี๋ยวต้องมาเอา น้ำ coolant ตรงนี้ออกนะครับ แล้วก็ แล้วก็มา ถอดเจ้ามอเตอร์ตัวนี้นะครับ เปลี่ยน นะใช้ ประแจนะครับ ประแจเบอร์แปด ขันน็อต ตัวนี้นะครับ ที่มันล็อกเจ้าใบพัดลม ไว้นะครับ ก็ขันออกมานะ อันนี้ผมเอาประแจขันออกมาเรียบร้อยแล้ว นะครับ แข็งนะครับ ตัวนี้แน่น ต้องใช้ความระมัดระวังนิดนึงนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวพลาดพลั้งมา ใบพัดลมเสียหาย งานมานะครับ ก็ลักษณะนี้ใบพัดลมเคอะมากนะครับ เห็นดำๆนี่ผงถ่าน นะ ก็เดี๋ยวทำการล้าง นะครับ โอเค หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะมาทำการถอดเจ้ามอเตอร์ตัวนี้นะครับ นะครับมอเตอร์ตัวนี้นะ ก็จะมีน็อตยึดนะครับ น็อต หัวแฉกนะครับสามตัว นะครับ เราก็ ใช้ ปากแฉกที่ ค่อนข้างจะปากดีๆหน่อยนะ ขันออกนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาทำการขันออกกันเลย นี่เราก็ขันออกมานะครับ เวลากดขันนี่ให้ระวังนะครับ ระวังโครงพัดลมนะครับ โครงพัดลมมันมีความ กรอบนะครับ ซึ่งมันผ่านอายุการใช้งานมานานอาจจะกรอบบ้างอะไรบ้างก็ต้อง ระวังนิดนึงนะครับ ถ้าโครงตัวนี้แตกงานมานะครับ ต้องวิ่งกันเลยเชียวทีเนี้ยไปหาโครงกัน นะครับ งานจะใหญ่ จะมีงานเพิ่มนะ เราขันออกมานะครับ โอเค อ่าหลังเราถอดน็อตออกมาครบแล้วนะครับ มีเบอร์แปดหนึ่ง น็อตหัวแฉกสามนะครับ เราก็ยกโครงขึ้นมานะครับยกโครงขึ้นมา ปึ๊บนะครับแล้วก็ออกมาลักษณะนี้หลังจากที่ เราทำความสะอาดแล้วก็เอามอเตอร์เก่า ออกเป็นที่เรียบร้อย นะครับ ทีนี้เราก็จะมาทำการใส่ เจ้ามอเตอร์ตัวใหม่ตัวนี้นะครับ ประกอบกลับเข้าที่เดิม นะ ครับผม ทีนี้เรามาเริ่มประกอบกันเลยนะครับ ก็ ก็จะมีล็อกนะครับล็อกของขาซ็อกเก็ตตัวนี้นะ นะ เราก็ใส่เข้าไป นะให้มันตรงล็อก นะครับ ใส่ลงปุ๊บมันก็จะพอดี นะ โอเค วางให้มันตรงนะครับเราก็มาประกอบเจ้ามอเตอร์ก่อนนะครับ โดยใช้ปลักแฉกขันน็อตสามตัวนี้ นะครับขัน ค่อยๆขันลงไปนะครับ ทีละตัว ค่อยๆขันลงไป นะดูดีๆนะ อย่าให้น็อตมันกินเกลียวนะครับเดี๋ยวมันจะ เกลียวมันจะเสียแล้วมันทีนี้มันจะ ปัญหาจะเกิดขึ้นอีกนะครับ ลงไป ขันลงไปเสร็จแล้วก็ ไล่ย้ำให้แน่นนะครับทุกตัวทั้งสามตัวนะ ทีนี้เราก็ มาวางพัดลมนะครับใบพัด นะ ใส่ นะครับกบเข้าไปจะมีล็อกของมันนะครับ นะ มีล็อกของมัน โอเคน็อตตัวเดิม นะครับ เบอร์แปด ขันเข้าไปตามปกตินะครับ จับให้แน่น นะ เบอร์แปดย้ำนะครับ นะครับพัดลมหมุน ดูสังเกตดูใบนะครับเรา ประกอบเสร็จแล้วเราก็ test นะครับ test ลองหมุนใบดู นะครับ โอเค นะครับ ใบดิ้นไหมแกว่งไหม นะครับ เรียบร้อย นะ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับพอประกอบเสร็จแล้ว นะ ทีนี้เดี๋ยวเราก็ เอาไปประกอบกัน ที่รถกัน การนำโครงพัดลม นะครับ ประกอบกับ เข้าที่เดิมนะครับ ก็ เดี๋ยว เคลียร์พื้นที่ก่อนนะครับเราเคลียร์พื้นที่ก่อน นะแล้วก็ นำแผงพัดลมเข้าที่เดิมได้เลยนะครับ ก็ ค่อยๆใส่นะครับค่อยๆใส่ นี่ ใส่ลงไป มันจะมี ก้ามปูนะครับเป็นเดือยรองรับอยู่ข้างล่างนะครับ เราประกอบกลับเข้าไปแล้ว นะครับ มาดูนะครับมันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ จะมีเดือยเป็นก้ามปูอยู่สามขา นะอยู่ข้างล่าง นะครับเราก็เสียบเข้าไปนะครับ ดูว่ามีอะไรเกะกะขวางไหม นะเราก็กด กดเดือยตรงนี้นะครับมันจะเข้า นะครับกึ๊บนะครับสนิท นะครับกดทีละข้างกึ๊บนะครับเข้าสนิทครับจากเรา นำ เจ้าโครงพัดลมนะครับประกอบกับ เข้าที่เดิมแล้วนะครับเราก็มาตรวจเช็คอีกทีนะครับ ความแน่นหนา นะ ว่ามีการขยับเขยื้อนได้ตรงส่วนไหนมั่งนะครับ ครับจะได้ ไม่มีปัญหาภายหลังนะครับ นะโอเค ถ้าเราตรวจสอบ ว่า ติดตั้งแน่นหนาดีแล้วเราก็ทำการประกอบนะครับประกอบสายยาง ท่อนะครับท่อน้ำ นะครับท่อน้ำตัวนี้ กลับเข้าที่เดิมนะครับ ให้มันอยู่ตำแหน่งเดิมนะครับ ให้อยู่ตำแหน่งเดิมนะครับมันก็จะได้ เข้าที่มันนะแน่นหนาเหมือนเดิมบนใส่ไปเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ ใส่ นี่นะครับ ท่อน้ำหม้อพักนะครับประกอบเข้าที่คอหม้อน้ำนะโอเค เสร็จแล้วก็ นะครับ ลืมไม่ได้เลย ซ็อกเก็ตตัวนี้นะครับ เสียบ นะครับเข้าไปที่มอเตอร์พัดลมนะครับ ปึ๊บนะครับจะได้ยินเสียงนะครับ ปึ๊บนะครับก็ประกอบกลับเข้าที่เดิมนะครับตรวจเช็ครายละเอียด นะครับว่า มีตรงไหนที่เรายังไม่ได้ประกอบกลับเข้าไปไหม นะครับ โอเคเดี๋ยวทีนี้เราก็มาเติม น้ำนะครับที่มันไหล ตอนที่เราถอดสายออกนะน้ำมัน น้ำยาคอแลนก็ไหล ออกนะครับเราก็มาเติมนะครับเติมเข้าที่นี่ นะครับ เติมเข้าที่นี่ นะครับแล้ว เดี๋ยวเราก็มาลองไล่น้ำ ดูพัดลมอีกทีว่าทำงานปกติไหม เราเติมน้ำ นะครับ จนเต็มละนะครับ นะครับเราก็ น้ำที่ถ่ายไว้นะครับคอแลนที่ถ่ายไว้นะครับมาเติม มาเติมลงหม้อพัก นะครับ เติมลงไป หลังจากนั้นเดี๋ยวเราไปทำการสตาร์ทเครื่องนะครับ นะครับให้ อุณหภูมินะครับความร้อน ของน้ำยาหม้อน้ำนะครับมันอยู่ในจุด ที่พัดลมจะทำงานนะครับเราก็มาดูกันว่าพัดลมทำงานไหมนะครับ step แรกนะก็จะ Sienta ก็ หน้าความร้อนน่าจะอยู่ประมาณเก้าสิบหก นะครับไม่เกินเนี้ยเก้าสิบหก นะครับเก้าสิบหก เก้าสิบเจ็ดรวมถึง ระดับนั้นแล้วก็ step แรกของพัดลมก็จะทำงานนะครับ นะเดี๋ยวเราไปดูกัน หลังจากเราติดเครื่อง นะครับเราก็ มาดูกัน นะครับ ความร้อน วาล์วน้ำเปิด นะครับ เราถึงความร้อนประมาณสัก เก้าสิบห้า เก้าสิบหก องศาพัดลม step แรก step แรกนี่ต้องทำงานนะต้องหมุน นะ โอเค รอสักพักครับ จะสังเกตได้ว่าน้ำมันเอ่อนี่มันจะมีแรงดันนะครับ แรงดันจากเครื่อง นะ เดี๋ยวพอวาล์วน้ำมันทำงานนะครับมันก็จะดูดน้ำลงไป นะครับดูดน้ำลงไปเพื่อหมุนเวียน หมุนเวียนความร้อนในตัวเครื่องนะครับแล้วก็ ย้อนกลับมาเข้าที่หม้อน้ำ นะ
และนางสาวพิมวิไล
ขึ้นมา
รวมถึงเอกสารหลักฐานเส้นทางการเงินเว็บพนัน
เกจขึ้นมาที่เก้าสิบเอ็ด นะครับ
ที่เชื่อมโยงไปถึงพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเข้าให้ข้อมูลกับ
รอนะครับ เดี๋ยวเก้าสิบ พัดลมก็จะทำงานนะครับ ดูกัน จะติดไหม โอเคพัดลมทำงานนะครับที่ เก้าสิบหกองศานะ ทำงานโอเคลมแรง ใช้ได้ โอเคปิดฝาหม้อน้ำ นะครับ โอเคแล้วเดี๋ยวเราไปเปิดแอร์กัน ดูนะครับว่า พัดลม step สองจะทำงานไหมอ่านะครับ นี่รถจอดนะครับไม่ได้วิ่งนะ ค่อยๆ cool ลงมาเรื่อยๆนะครับ นะครับค่อยๆ cool ลงมาจะมาดูกันว่า ลงมาถึงระดับไหนนะครับเดี๋ยวแอร์จะตัดนะ โอเคค่อยๆไต่ระดับลงมาเรื่อยๆนะครับความเย็น โอเค อ่าพัดลมทำงานนะครับ สังเกตได้นะครับว่าลมจะแรง แรงกว่าตัวเดิมนะครับ เปลี่ยนใหม่เข้าไปแล้วลมแรง นะครับ พัดลม step สองทำงาน ครับ โอเค เรามาดูเกกัน ว่าลงไปถึงไหนโอเคลงมาถึง แปดสิบหกนะครับรถจอดอยู่กับที่นะ จากปกตินี่ถ้าจอดอยู่กับที่อย่างนี้นะครับหรือว่ารถติดนะ มีเก้าสาม เก้าสี่นะครับเปิดหลุดขึ้นไปถึงเก้าสิบหก นะครับ เปลี่ยนมอเตอร์พัดลม หม้อน้ำ นะครับ ก็ เป็นอันว่า สำเร็จเรียบร้อยไปด้วยดีนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาทำความสะอาด ห้องเครื่อง กันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับ ถ้ามีอะไร มา เสนอ หรือว่ามาแนะนำ นะครับก็ จะ ทำคลิปให้ พี่ๆน้องๆ ชม กันอีกทีนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ